ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็นบรรยากาศช่วงกลางคืน
อะไรอ่ะ
<laughs>
อะไรของมึงวะ
กูขำว่ะไม่ ไม่ได้แล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกูได้ฟังเนี่ย
อ่า ไอ้เชี่ยมึงเป็นดาราเนี่ยวะ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เลยป่ะ
ครับผม วันนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆครับ
อ่า
เราก็มา
ขอขอขอเป็นแรปได้ปะ แบบแรปเหมือนโจอี้อ่ะเอ้ยวันนี้เป็นเวลาที่
อันนี้เป็นรายการตกปลาเนี่ย
อ่าอ่า
ก็ตอนนี้เป็นเวลามันทุ่มกว่าบนสะพานกรุงเทพ
โอ้แสงแสงดีนะหล่อเลยนะไอ้สัตว์
แล้วเมื่อกี้เราอยู่ใต้สะพานกรุงเทพซึ่งปลามันค่อนข้างที่จะตัวเล็กครับผม แต่ตอนนี้ เราขึ้นมาอยู่บนสะพานโดยผู้ชำนาญนี่ครับผม
นี่ครับ
เซียนตกปลาครับ
ครับผม
เซียนหรือเซียน
เซียนครับเซียน
ไม่ใช่เซียนนะครับ
บังบังเดชครับวันนี้บังเดช
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนบังเดชมันขาย
เฮ้ยขอนั่งด้วย
วันนี้ไม่ขายข้าวหมกไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาปลาดุกเอาปลาดุกไปฝากเมียครับผม
อ่า
เดี๋ยวกูไปสัมภาษณ์เขาก่อนมึงเอากล้องตามมา
อ่า ถาม ถาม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 ด้วยทำไมเมียไม่ชอบแดกปลาช่อน
เอ่อคนคนคนวันนี้คนคนคน
เมียชอบแดกปลาดุกถามด้วย <laughs> ทำไมเมียไม่ชอบแดกปลาช่อน
พี่ครับแล้ว อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถ่ายที่หน้ากูแล้วกูสัมภาษณ์มา
ใจเกี่ยวกับนี้นี้เนี่ย
เอ่อ วันนี้พี่ออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
ผมมาตั้งแต่กี่โมงวะเพื่อน
มึงทำหน้าจ่อยๆเนี่ยทำหน้าแบบเศร้าๆแบบหาปลา
กี่โมง อ๋อ
วันแล้วออกมาตั้งแต่กี่โมงครับ
อ่า มาห้าโมงกว่าครับ
แล้วคิดว่าจะได้ปลากี่ตัว
กะคิดว่าจะเอาสักสองกิโลไปฝากเมีย
ได้ปลาส่วนนี้มาส่วนหนึ่งเอาไปกินแล้วส่วนหนึ่งเอาไปขายหรือว่ายังไงครับ
เอาไปกินแล้วจากเพื่อนๆจากพี่น้องครับ
อ๋อคือเราไม่ขายเลย
ครับผม พี่ครับ
พิธีกรครับขอถามนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผม
ตอนตัดผมอะครับแบตเตอรี่มันไถขึ้นไปข้างบนนะครับไหนไหนถาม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 
โว้ ตอนตอน
เลิกเลิกไม่เอาไม่เอาพอพอ
ตอนตอนตัดผม
ไม่เอาขอเรื่องขอเรื่องกันขอเรื่อง
เออคนละเรื่องไอ้ห่า
ขอเรื่องไอ้ต่อปลาขอเรื่อง
เฮ้ยกูรายการสถานการณ์น้ำท่วมดีกว่า เราจะสังเกตได้ว่านะครับผม น้ำ <laughs> จอโลกเศรษฐกิจไทย
กับคุณมึงชื่ออะไรเอกสลักษณ์แช่โง่
ทีพีสามร้อยหกสิบองศา เรา
เอาเอาเอาทีแบบว่า
โอ้โหเหี้ย
คนเยอะด้วยเหี้ยรถติดไอ้นิด
เราจะสังเกตละอะไรนะ
รถติด
ติดพอละเลิกเลิกเลิกไปก่อน
แต่สามร้อยหกสิบองศาหน่อยเยี่ยไม่ได้เลยแบบ
ลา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 
ลาแล้วครับสวัสดีครับ
โอเค
กันนะครับ
หล่อเนี่ยเราอ่ะ
รออะไรรอลื่น